อย่าเอามาใส่ ไม่ รอบๆโรงเรียนครูนกเล็กเนี่ยมีอะไรขายบ้าง ร้านนวด ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านส้มตำส้มตำป้าพอง นี่แม่ค้านอน สบายมากเลยไก่สองเอาหมู หมูก็เอาสองไม้ก็พอมั้ง ร้อย
ถ่ายไปถ่ายไป
ไป เผื่อคนจะมาอุดหนุน ส้มตำป้าผ่องกับข้าวเหนียวไก่ย่าง <laughs> สวัสดีค่ะครูเฉลิม
แม่ค้าแหละ
อ่าครูเฉลิมนี่เกษียณแล้วก็ก็นี่มาครับ ยินนะ
ขอบคุณนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อาหารกลางวันไป รอบๆโรงเรียนมีอะไรขายกันบ้างคะเม้นมาบอกกันหน่อยนะ จ้า
หนูจับหอยด้วย
ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ จับหอยเฮ้ยอย่าเอามาใส่ ดูเด็กสิ อย่าเอามาใส่ ไม่ ไม่เอา ไม่เอาอ่ะกลัว คิดถึงโรงเรียนใช่ไหม
อยากอยู่ในโรงเรียนมากเพราะว่าโควิด
อืม อยากอยู่โรงเรียนมากเพราะว่าโควิดเอานี่โรงเรียนอยู่ปอะไรคะ
ปสองทับสาม
ปฮะปสองทับสามปสองทับสามโรงเรียนนี้มีแค่สองห้องนะลูกสองทับหนึ่งกับสองทับสองหนูอยู่สองทับสามหนูอยู่โรงเรียนอะไรลูก
ปสอง
สองทับสองสองทับสามฮะ
เขาอ่านว่าอะไรโรงเรียนบางมด
อ้าวอ่านว่าโรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารค่ะ
เราเล่นหนูรู้แล้วแต่หนูแค่ถามคุณครูไม่รู้
เอ้ยล้อเล่นเนี่ยขี้เล่นนะเนี่ยเราอ่ะขี้เล่นอย่างเดียวพอนะอย่าไปเล่นขี้ล่ะสกปรก <laughs> บายบายจ้ะคุณครูไปทำงานแล้วไป ไปครูโสพลนี่แย่เอง
นักเลงพอ
เพราะ
ลึกด้วย โอ้ยเอาสองข้าง
ต่อทุกวันโอ้ย น้ำตาจะไหลแล้ว
เออ
โอ้ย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 
โอ
ตรงนี้เลย้นะพี่นก
ย
โอ้ยด้วยอ่ะ
หายติดด้วยไหมเหรอ
อ๋ออืม
โอ้ย โอ้
โอ้ย
ยโอ้ย
โอ้ยด้วย สองเราต้องสองครั้ง
แย่เข้าไปแล้ว แย่เข้าไปแล้วเข้าไปอีก
เข้าอีก
เข้าไปอีก
น้ำตาต้องไหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนั่นแหละ
น้ำตาต้องไหล
โอ้ยโอ้ยกั้นหายใจตาม <laughs> โอ้ยกั้นหายใจตามอ่ะ
ยิ่งกว่าเขาเหยียให้อีก
โอ้ โอ้ คุณครูร้องไห้ครูวอร้องไห้เลยอ่ะ จะขอตรวจแบบน้ำลาย เขาบอกว่าต้องนวดก่อน นวดต่อมน้ำลาย น้ำยาบีบลงไปก่อน บีบน้ำยาลงไป โอเคเต็มหลอด เขย่า เช็ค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  มาหยดกัน เออ เรียบร้อยนะคะผล เอ ที เค ยังรอดปลอดภัยนะคะ นี่ ยังรอดปลอดภัย นี่ค่ะ ส่งผลตรวจค่ะ อันนี้เลย วันนี้ครูนกเล็กเป็นเวรค่ะ จะต้องรดน้ำต้นไม้ด้วย ถึงหรือเปล่า อ่ะ ได้ละ สายยางมาถึงแค่นี้อ่ะ มันถึงแค่เนี้ย โอเค รดฉ่ำๆหน่อยเพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก จะทำให้เขารอดหรือว่าก็จะทำให้เขาตายเนี่ย มันต้องแบบ เออ ต้องทำเป็นฝอยๆ เออ <laughs> รดน้ำไม่ค่อยเป็น อยู่ที่บ้านไม่เคยรด <laughs> ครูอ๋อยยืนยิ้มเลยอ่ะ ตลกไหม นี่ มา นี่ต้นของครูนกเล็ก มีป้ายชื่อด้วยนะ อู้ยต้นนี้มีส้ม เดี๋ยวเราจะได้กินส้มแล้วนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปียกเปียกเปียก นี่ลูกส้มโอ กำลังเป็นลูกเล็กๆ อ่า ต้นสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย ไป ต่อไป ก็ไปรดตรงโน้นต่อ อะไรอ่ะ เหมือนอะไร ไปแล้ว อ๋อ จิ้งเหลน คิดว่าอะไร